ท่านประธานที่เคารพครับขออนุญาตต่อไปเรื่องเศรษฐกิจเลยนะครับ สิ่งแรกที่กระผมอยากจะกราบเรียนอย่างนี้ครับ วันนี้เนี่ย เศรษฐกิจของเราเนี่ยเผชิญกับวิกฤต ในระดับซึ่ง ทั้งโลกและก็เราเนี่ยอาจจะไม่เคยพบมาก่อน ผมกราบเรียนว่า เราต้องช่วยกันผนึกกำลังครับ เราอย่าสร้างความแตกแยก วันนี้ผมสังเกตว่ามีความพยายามที่จะพูดถึง ประวัติส่วนตัวของผมกับท่านรัฐมนตรีคลัง เกิดที่ไหน เรียนหนังสือที่ไหน มาจากครอบครัวอย่างไร ผมกราบเรียนท่านครับ ผมเชื่อว่า ไม่ว่าจะเกิดที่ไหน ไม่ว่าครอบครัวจะยากดีมีจนนะครับ ความเป็นคนไทยในหัวใจนะครับเราทุ่มเททำงานให้กับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้ครับ คนจนทำงานให้คนจนคนจนทำงานให้คนรวยคนรวยทำงานให้คนจนคนรวยทำงานให้คนรวยเป็นเรื่องปกติครับขอให้เป็นเรื่องที่คนไทยทำงานให้กับคนไทย อย่ามาแบ่งแยก ประการถัดมาที่ต้องกราบเรียนครับว่า มีความพยายามที่จะ ผมจะเรียกว่า ล้อเลียนสบประมาท ว่าอายุผมน้อยอายุท่านรัฐมนตรีคลังน้อย ที่จริงก็ไม่น้อยไม่มากหรอกครับ ก็44ตั้งใจทำงาน ไม่โกง ผมว่าการทุ่มเททำงานด้วยความซื่อสัตย์ใช้ความรู้ความสามารถมีมากน้อยแค่ไหนก็ต้องวัดกันต่อไปเนี่ย ผมคิดว่า ไม่เป็นเรื่องที่น่าจะต้องมาตำหนิกัน ที่จริงท่านไปทำสถิติว่าผมไป ปาฐกถากี่ครั้ง อะไรกี่ครั้งเนี่ยนะครับ ผมเชื่อเลยครับว่าการประชุม ทั้งที่เป็นทางการ ทั้งที่เป็นการภายใน ทั้งในเรื่องของการแก้ไขปัญหาอื่นเนี่ย ผมมั่นใจเลยว่าผมไม่ได้ทำน้อยกว่า หลายๆท่านที่มาอยู่ตรงนี้ก่อนหน้าผม ผมมีแต่เสียงทักท้วงนะครับแม้แต่เพื่อนๆผู้สื่อข่าวที่ทำเนียบ ว่าทำงานแบบ ไม่สนใจสุขภาพ เพราะฉะนั้นผมก็กราบเรียนนะครับว่าผมก็จะทุ่มเทต่อไปครับ ทำไม่สำเร็จผมก็รับผิดชอบครับ ถ้าบ้านเมืองเสียหายผมก็ไม่อยู่ต่อให้บ้านเมืองเสียหาย อันนี้เป็นความตั้งใจของผมและนี่ก็คือแนวทางการทำงานของผมตลอดมาในฐานะนักการเมืองท่านประธานที่เคารพครับ มันมีความพยายามที่จะสร้าง ความเข้าใจที่ผิดอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือว่าพอเห็นว่าเศรษฐกิจในขณะนี้เนี่ยมันเกิดปัญหาทั่วโลกนะครับ ที่ไหนก็เหมือนกันครับ วันนี้เนี่ยพอการค้าโลกมันหดไปเนี่ยซึ่งเป็น ปัจจัยที่มาจากกำลังซื้อในต่างประเทศที่ลดลงไปจากวิกฤตทางการเงินของเขาเนี่ยครับ เราปฏิเสธไม่ได้หรอกครับหนึ่งการส่งออกหด กระทบการจ้างงาน สอง การท่องเที่ยวกระทบ เพราะคนเดินทางระหว่างประเทศน้อยลง สามพอการนำเข้าลดลง กำลังซื้อคนลดลงความมั่นใจ ไม่มั่นใจกับอนาคตว่าปัญหาวิกฤตในประเทศต่างๆจะจบลงหรือไม่การจัดเก็บภาษีก็ลดลงตามการจับจ่ายใช้สอยที่ลดลง ทุกประเทศมีปัญหาเหมือนกันหมดครับ ผมกราบเรียนว่าตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้ามาทำงานเนี่ย ผมพูดความจริงตลอดครับ ผมไม่เคยบอกเลยว่าเศรษฐกิจดี ไม่ได้พูดอย่างนั้นครับแต่ พื้นฐานทางระบบสถาบันการเงินเราแข็งแกร่ง ไม่เหมือนประเทศที่กำลังมีปัญหาในตะวันตก แต่ผมบอกว่าหนัก หนักมากหนักน้อยก็ยังผูกพันอยู่กับเศรษฐกิจต่างประเทศอยู่ ผมเข้ามาเนี่ยครับ พูดตั้งแต่วันแรกเลยครับ ท่านสมาชิกที่มาแสดงตัวเลขว่าจัดเก็บรายได้ไม่เข้าเป้าเนี่ยวันที่ผมเข้ามาเนี่ยก็คาดอยู่แล้วว่าทั้งปีเนี่ยเก็บต่ำกว่าเป้าแน่ไม่น้อยกว่าแสนล้านครับ อันนี้ไปดูได้เลยนะครับเพราะผมเชื่อในการพูดความจริงกับประชาชน แล้วถามว่าที่จัดเก็บรายได้ต่ำกว่าเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าเป็นความผิดของใครแต่ก็ต้องพูดตามความเป็นจริงเพราะผมถูกต่อว่าบอกทำไมรัฐบาลจัดเก็บรายได้น้อยผมก็บอกปัญหานี้มันสืบเนื่องมาตั้งแต่กลางปีที่แล้วเพราะวิกฤตเศรษฐกิจโลกมันกระทบประเทศไทยมาตั้งแต่กลางปีที่แล้ว เท่านั้นเองครับ ทีนี้ถ้าท่านไม่กล่าวหาผมผมก็ไม่ต้องพูดอันนี้เพราะผมพูดอันนี้ท่านก็กลับไปคิดว่า ผมไปโทษคนนั้นคนนี้ผมไม่ได้โทษผมบอกข้อเท็จจริงให้ทราบเมื่อท่านกล่าวหาว่ารัฐบาลเนี่ยไม่สามารถที่จะหารายได้เข้ามา ทีนี้เมื่อเราเจอกับภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้คล้ายๆกับปี 4041 นะครับ เราก็ต้องเลือกฮะ เลือกว่าเราจะปล่อยไปตามธรรมชาติ ให้คนตกงาน ให้คนมีปัญหาหรือไม่ ผมก็บอกว่าเราคงไม่ทำอย่างนั้นแน่เมื่อไม่ทำอย่างนั้นแน่รัฐบาลก็ต้องมีบทบาทในการกระตุ้นเศรษฐกิจ เมื่อรัฐบาลจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจรัฐบาลก็ต้องใช้เงินเมื่อรัฐบาลใช้เงินก็ต้องถามว่าเงินจะมาจากไหนในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ผมก็บอกได้ว่ามันก็มีอยู่3ทางนะ 1เก็บภาษีมากขึ้น ซึ่ง ผมก็บอกว่าไม่ใช่แนวทางที่ผมสนับสนุนยกเว้น ภาษีซึ่งโดยโครงสร้างตามธรรมชาติของมันเนี่ย อาจจะต้องมีการปรับอยู่แล้วเช่นที่ผมพูดเรื่องเหล้าเรื่องเบียร์ และที่ผมพูดเรื่องที่ว่าในภาวะปกติเราคงต้องการจะมีการเก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมัน อันนี้ก็ถือว่าไปได้ แต่ว่าก็เก็บในระดับหนึ่งแล้วก็ย้ำกันเสมอว่ากระทรวงการคลังอย่าไป กังวลเป้ารายได้จนไป ที่เราเรียกกันว่าไปรีดไถภาษีอย่าไปทำอย่างนั้นครับภาษีเงินได้เราไม่ต้องการอย่างนั้นนั้นนี่คือทางที่หนึ่งที่จะเอาเงินมา สอง ขายทรัพย์สมบัติของชาติ ผมก็ไม่อยากทำ ก็เหลือแนวทางที่สามก็คือกู้ฮะ ถามว่ากู้ผิดไหมสถานการณ์อย่างนี้ไม่ผิดหรอกครับ ท่านไปถามมาทั่วโลกสิครับแล้วก็ที่ท่านอภิปรายกันเองบอกจีนใช้เงินเท่านี้ญี่ปุ่นใช้เงินเท่านั้นมาเลเซียใช้เงินเท่านี้ หลายประเทศกู้ทั้งนั้นนะครับ แต่พอประเทศอื่นทำท่านไม่พูดว่าเป็นการกู้ แต่พอประเทศไทยจะขาดดุลท่านบอกเป็นความผิด ท่านก็เล่าไปนะครับผมก็บอกไปได้ว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดาได้มากเลยครับผมไม่ต้องไปบรรยายงานวัดนะครับผมเอาของจริง 2545 รัฐบาลทักษิณกู้ไหมกู้ 2546 รัฐบาลทักษิณกู้ไหมกู้
ประธานครับ
2547รัฐบาลทักษิณกู้ไหมกู้
ท่านประธานครับ ครับท่าน
เมื่อท่านกล่าวหาว่าผมหรือรัฐบาลผมกู้ไหมกู้ผมก็เพียงแต่บอกว่าถ้าจะพูดกันอย่างนี้พูดได้ทุกรัฐบาลครับ 2544 ถึง 2549 หนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นทั้งสิ้น 897,000 ล้าน 2551 หนี้สาธารณะเพิ่มขึ้น 177,000 ล้าน ทั้งที่อยู่ในภาวะที่เศรษฐกิจขยายตัวนะครับไม่ใช่เศรษฐกิจหดตัว กระผมก็จึงกราบเรียนว่าอย่าพยายาม มาสร้าง ภาพให้เกิดความเข้าใจว่าเฉพาะรัฐบาลประชาธิปัตย์ที่นั้นเท่านั้นที่กู้ เมื่อกี้ที่คุณนิพิษจำเป็นต้องใช้สิทธิพาดพิงก็เพราะว่ารู้ว่ามันมีความพยายามอย่างนั้นก็ต้องทำให้เกิดความชัดเจนครับว่ารัฐบาลที่ไปกู้ IMF ไม่ใช่รัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์ ที่สำคัญผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานครับว่ารัฐบาลที่ทำให้ รัฐบาลไทยเนี่ยสามารถไปใช้หนี้ IMF ได้เนี่ยนะครับ เป็นรัฐบาลประชาธิปัตย์แน่นอนเพราะหนึ่ง รัฐบาลประชาธิปัตย์ในขณะนั้นเนี่ยสามารถหยุดกู้คือไม่ต้องกู้เต็มจำนวนจากที่รัฐบาลก่อนหน้าตั้งใจไปกู้และลงนามในสัญญาไว้ สองกราบเรียนข้อเท็จจริงท่านประธานด้วยครับช่วงท้ายรัฐบาลเนี่ยคิดกันถึงขั้นที่ว่าใช้หนี้ก่อนกำหนดดีไหม เพราะสามารถทำได้แล้วฮะ อยากทำแน่ๆครับในทางการเมืองเนี่ยถ้ารัฐบาลประชาธิปัตย์ในวันนั้นตัดสินใจว่าใช้หนี้ก่อนกำหนด ดูดีมากเลยครับจะได้พิสูจน์ไปเลยว่าเราเนี่ยเก็บเงินจนใช้ เงินคืนได้แต่ที่ไม่ตัดสินใจทำอย่างนั้นท่านประธานทราบไหมครับเพราะอะไร เพราะจะขาดทุนดอกเบี้ย เราเลยเห็นว่าผลประโยชน์ของชาติสำคัญกว่าผลประโยชน์ทางการเมือง เราก็จึงตัดสินใจอย่างนั้น แต่ว่าก็มีความพยายามหลังจากนั้นมาที่จะสร้างตราบาปว่าประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลที่ไปกู้แล้วเป็นรัฐบาลอื่นที่มาทำให้เราสามารถใช้เงินกู้ได้นั้นตรงนี้ผมกราบเรียนเพียงเพื่อที่จะให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง แล้วก็อยากจะกราบเรียนว่าเรื่องการกู้เงินในยามที่เศรษฐกิจวิกฤตเนี่ย ท่านอย่าไปต่อต้านเลยครับ ถ้าท่านต่อต้านหมายถึงเราไม่มีเงินมาช่วยคนที่ตกงานคนที่ยากลำบากถ้าท่านต่อต้านท่านก็ต้องไปเก็บภาษีหรือขายทรัพย์สมบัติของชาติแทนเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าเป็นทางเลือกที่มีความเหมาะสมทีนี้ถามว่าเรากู้เงินมาแล้วเนี่ยเราจะช่วยใครอย่างไร